เฮ้ยโย เพลงเปิดตัวเข้าห้องคืออลังการมาก เปิดเกมทิ้งไว้ครับ ประตูมาเตะกุดาไซ อยากรู้ว่าเดินชันหนึ่งชั่วโมงได้กี่แคล นาฬิกาที่ผมจับตะกี้จับจับข้อมือมันอยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่ากว่าถึงสามมันมันมี น่าจะประมาณสามร้อยกว่ากว่าถึงสี่ร้อยครับ เฮ้ย ประมาณนะเปิดแอร์ก่อน รอก่อนครับตัวเล็ก เฮ้ยนิ่ม No. ดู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  ดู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  ดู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  ดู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  ดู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  โอ้ อืม อืม อืมมื้อเย็นกินอะไรกันครับ เฮ้ยบอย ไก่ย่างน่าสนใจ ร้านหน้าจุ้ง กินอะไรไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่ากินเจปีนี้เงียบๆผมไม่ได้ตามไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> ตอนนี้มี pre-dinner เป็นทาโกยากิมี pre-dinner ด้วยครับ ว้าว กลับกลับมาเรื่อง stream เกมถ้าผมกลับมา stream เกมอยากดูแนวไหนครับ อยากดูเล่นเกมแนวไหนกัน สยองขวัญชอบเสียงกรี๊ดขอผ่านแต่กี้บอกไปแล้วว่าไม่เล่นสยองขวัญแล้วไม่ ไม่ค่อยจอย มีแนวอื่นไหม มีผัดวุ้นเส้นเต้าหู้พริกเกลือพริกเกลืออ่า โอ้ อ๋อพี่ติ๊กสวัสดีครับ พวกเนื้อเรื่องแก้ puzzle น่าสนใจนะ แต่ เออน่าสนใจต้องขอลองก่อนครับว่าคอมไหวไหมเพราะว่ามัน มันหลายปีแล้วอะ แต่งตัวตุ๊กตาขอผ่านเลย มาเล่นมาริโอไหม ต้องมีสวิตช์สองก่อนครับ อยากเล่น Mario Kart เหมือนกัน นี่วันนี้ผมไป <laughs> ผมไปกินซูชิโร่มาเพราะผมอยากได้ไอ้นี่ล้วนๆเลย มันคือกระบอกใส่น้ำครับ แต่มันมาจากเกม Monster Hunter ครับ มอนฮัน ทาสการตลาดอย่างเรา <laughs> ใช่ อ้าว สติ๊กเกอร์ อ๋อ สติ๊กเกอร์ในกระเป๋า โอเค รีวิวแบบ influ <laughs> อันใหญ่อยู่นะฝ่ามือนึงครับ ใส่แบบ ได้เล็กๆน้อยๆ แต่จะเอามาตั้งโชว์อะ ดูทรงแล้ว ไม่ใช่เหรอครับ หมายถึงไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่อะไรเหรอ ไม่ใช้ อ๋อ ไม่ใช่ ดูเป็นไม่ใช่ โทษครับ ไม่ใช้ ไม่ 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 ไม่ใช้ครับ ไม่รู้จะเอาไปใส่อะไรอะ ตั้งโชว์ดีกว่า ตอนขึ้นไปเดินเมื่อกี้มันก็รู้สึกดีนะ แต่พอหยุดเดินปั๊บก็รู้สึกแบบกลับมาซึมอีกแล้ว งั้นไปเดินอีก เดินชั่วโมงแล้วครับ แรงไม่มีแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ โจโคโบ โอ้ พี่กระชากินเจไหม ไม่ได้กินครับ อาจจะง่วงเพลียหมดแรงหมด ไม่เชิงอ่ะ แค่แบบ แค่แบบรู้สึกว่าตอนเดินหรือตอนได้ออกไปทำอะไร มันมีชีวิตชีวากว่านี้ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ ป๋า สวัสดีครับป๋า ไม่อาจเปลี่ยนใจ อืมไม่ใช่ อืม วันนี้สองจิ๋วไม่มาให้กำลังใจเหรอจับใส่ตู้อยู่ครับซนครับ ซนจัด มันจ้าเสียเหลือเกิน
จิ้งจก
จิ้งจกเฉย ซนครับซนมาก อืม ไม่บอกไม่บอก ไม่บอก เธอไม่รู้แน่ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วในใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจ ลึกซึ้งกว่าวันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ เพื่อทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมา รักฉันฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาฉันง่ายได้ โอ้ยหมดแรงว่ะ ชอบเพลงนี้ เพลงไหนนี่ อืม เปลี่ยนกันไหม เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง ที่ดีดตะกี้ ไหนนะเนี่ย Godfather ใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะ คุณศิลปินคนโปรดนะ นักร้องหลังกำแพงหืม รถของเล่น โอ้ย ไม่ไหว ติดไว้ก่อนได้ไหม เพลงเสียงสูงมากเลย ผมไม่มีแรงตอนนี้ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอแต่ละเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน ธนสิทธิ์ร้องอย่างยาก พี่ชาทานมื้อเย็นกันเนี่ยเดี๋ยว ปิดไลฟ์แล้วจะออกไปหามื้อเย็นทานแล้วครับ ดึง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  ลมหนาวมา เมื่อไร บอกฉันด้วยได้ไหม ว่ามันไม่หนาวเลย ไม่มีความสำคัญกับฉันเลย โอ้ได้ไปเดินเซ็นทรัลพาร์คยังครับโอ้ไม่เสียงเป็นเงี้ยเซ็นทรัลพาร์คคือตรงไหนอะครับ มันคือตรงไหนนะ ห้างเปิดใหม่โอ้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลยมีห้างเปิดใหม่ด้วยเหรอคือตรงไหนอะ เขาฮิตกันมาก ผมไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องจริงๆไม่ได้ตามข่าวเลย ตรงโรงแรมดุสิตโอ้ ยิ่งในเมืองยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ เดินชนกันเป็นปลากระป๋อง เอ๊ะไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ตามข่าวเลยไม่รู้เลยครับ โอเคหกโมงแล้วว่ะทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมไป หาข้าวกินก่อนดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวว่ากันครับถ้า เผื่อกลับมาไลฟ์อีกยังไม่รู้ดูก่อน แต่ขอไปหาข้าวกินก่อน ไม่ไหวเลยหมดแรง ยังไม่เคยไปเพราะว่าไม่มีศิลปินพาไป โกโก้ต้องฟังนะบางที่ศิลปินไม่ต้องพาไปเราไปเองได้เว้ย ถ้ารอศิลปินพาไปทุกที่นี่ไม่ได้ออกจากบ้านนะพูดเลย โอเคไปแล้วเดี๋ยวไว้ว่ากันฮะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามา หาไปไหนกันคะไปกินข้าวครับหิวข้าว ขอเพลงหนึ่งเพลงอะไรอ่ะ แล้วแต่จะคิด พบเจอเธอที่ไร พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างข้างกัน เสมอ ติดไว้ก่อนครับเดี๋ยวครึ่งหลังไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาเล่นให้ฟังไลฟ์รอบหน้ามาเล่นให้ฟังเอาไปเท่านี้ก่อน ไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะไว้รอบหน้าเจอกันนะครับ อย่าลืมกินข้าวเย็นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบายว่ากันเด้อ